One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีหัวมังกร เดี๋ยวเราจะเดินไปกันที่ถนนเยาวราชไปหาอะไรกินกัน ตามมาเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บนายเอกนะคะ จะอยู่ตรงถนนเยาวราช อยู่ตรงข้ามหน้าโรงแรมรอยัลแบงคอกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ามันมีรสชาติยังไง
วันนี้แต่งหน้าเต็มไหมคะ
แต่งหน้าเต็มมาก
เพื่อมาถ่าย
แต่งหน้าตั้งแต่5 โมงอะใส่ที สองทุ่มครึ่ง
อ่ะลองชิมลองชิมลองชิม
เดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ เราไม่ต้องปรุงเลย มันก็จะมีหมูกรอบ มีเส้น อันนี้ก็เป็นหมูชิ้น อันนี้จะเป็นเครื่องใน แต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรของเครื่องใน อันนี้เป็นตับ อันนี้เขาเรียกว่าเสี่ยงจี น่าจะเสี่ยงจีนะคะ อันนี้น่าจะกระเพาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ร้านนี้ดังไหมคะ
ร้านนี้ดังคนเยอะมากเลยค่ะดูเป็นแถว
ไหนไหนไหน อันนี้คือแถวที่รอ
นี่คือแถวที่รอประมาณ 15 นาทีได้
อืม
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่ามันอร่อยไหม อร่อยค่ะ แต่ต้องปรุงหน่อยมันจืด เราก็ทานก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทานหูฉลามกัน เราก็ไม่เคยทานหูฉลามเหมือนกันนะว่าจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหูฉลามน้ำแดงบรันดีน้องนิวนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าหูฉลามเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยทานเหมือนกันค่ะ
บ้างคะ อยากกินหูฉลาม
แพงมากและไม่เคยกินนี่ถ้ากินไม่ได้นี่ฮาเลย
รอมากี่นาทีแล้ว
แต่เราลอง ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
เท่าไหร่คะ
300ค่ะ คือหม้อเล็กนะคะหม้อกลาง500และก็หม้อใหญ่700ค่ะ
ตอนนี้ยืนรอมากี่นาทีแล้ว
เรามาประมาณ เกือบ20 นาทีแล้วค่ะยังไม่ได้กินเลย ทุกคนดูนี่ อันนี้คือเนื้อหูฉลาม เป่าก่อน คนเดี๋ยวขอตัวไปกินหูฉลามก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทานของคาวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานของหวานกันนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านขนมหวานชื่อขนมหวานสวีทไทม์ ไปเจอกันที่ร้านขนมหวานเลยค่ะว่าเราจะทานอะไรกัน เชื่อมมันก็คล้ายๆกับลูกชิดอะค่ะ แต่ว่าแบบมันจะมีลักษณะเป็นทรงกลม อร่อย ทานขนมหวานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อขนมหวานอีกร้านหนึ่งก็คือร้านมนนมสดตรงเสาชิงช้านะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มนนมสดเลย ไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมง เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านมนนมสดนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านมนเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านมนนมสดแล้วนะคะ
ตอนกี่โมง
ตอน 5 ทุ่มครึ่ง <laughs> ก็สภาพร้านก็เป็นอย่างนี้นะคะ ปิดประตูหมดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะที่เราไปตะลุยกินที่เยาวราช และก็ จะมากินมนนมสดก็ร้านปิด แล้ววันนี้เราก็มายืนปิด คลิปด้วยเสาชิงช้านี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ใน EP หน้าว่าเราจะไปกินหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะรอติดตามชมเลยนะคะ